สบายดีทุกคนเนาะเมื่อนี้เฮ้าสิไปยา,ยามตอนยามต่อนยามดีเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าฝนตกตอนกลางคืนมายามสอะเฮ้าสิพาทุกคนไปยามต่อนยามดีอยู่หายอยู่หนา้าคือเ่าเมื่อนี้ส่วนนี้ท้ายคลิปแต่อยู่หายอยู่หน้าประจำเนาะเพราะว่ายูตะปาตะรงสวงนงนี่คือเขาในหนะเขา พาทุกคนไปยมดีเพิ่งววาป่ามันสิถือเ่าคือบรรยากาศกลางทงหน้าเขาความเขียวงามนาก็กซีดลำลำอย่างน่อยทุก <laughs> คนสิาพาทุกคนไปยมเบิง่งตอนนี้ค้ากันย่างยางอยู่ทงหน้าอยู่เนาะ บอกว่ามันสีอยู่พูนทุกคนเองปลาทุกคนขาไปเป็นห้องเขาไปเฮ็ดใบเพื่อรัดเอาปลาพยายามมึงว่ามันสิถึงหรือบ่นะทุกคนตอนเฮากระยาน้นทงหน้าอยาง้แหละยาสีหอดเขาเปิมเสียวงาม ยงงัวไปกับเกไก่ดูหัวง <UNKNOWN. S 2> ัวเหรอเด็ซ้ายไฟสดไปรัดงัวบเหงวเขาไปไก่เขามือกี้บได้ทึบข้าจับลกองมาเนาะกาะอสีกก่น่ัหน่อย ไปคนเดียวทุกคนเหมือนี้บอกหูว่าป้าสิือได้วยบอคือว่าป้ามันหนาสีล่งอยู่เนาะเพราะว่าฝนตกลางคืนได้มากย่ามเสาแล้วมันแหลดนะทุกคนป้ามันสีโหลดป้ามันสีโหลดดุมข้าเห็ดดุมใบทั้งขางมันกัสีว่าดุมกับโบแมนอกแต่ว่าข้าเอื่นดุมสื่บมันเป็นผงแยงเขาเอาเอาไปรัดไใบบนป้ามันโหลด อยู่้างจิบคางางดีนะเดี๋ยวเตะเตะกระทองทิ้นเออเนี่ยอะไรตามกันเลยว่าเออดีเออตอนแต่ว่าทั้งหวานเ่อเขียบหานท่อเออนวาดีไปเบิ่งน้ำกันมาป่ามันสิถือดีบอนะทุกคนดีห้อมันก็บเป็นดีห่างออกทุกคน แต่ว่าพายแยงกัขาดขาดแนี่ว่าแต่ว่าข้าพุทธาเนยแปลงใหม่แต่ว่าป่าหันนันสีบบตามพยายามตรมือนี้ป่าสีบบถือในในตัวดีโนดแต่ว่าป่านี่สีถือถือแต่ในรุมส่วนลายป่ามันหลดขาดแต่ในรุมเพราะว่าขั้นเขาไปในดีแต่ก็วายูหรอกทุกคนเพราะว่ามันพายแยงมันขาดด้วย มีแต่ตัวผยองลุม่มหันเขาเอาไปใสป่ใบแมงก็ดีแน่ตัวถ่ายน้ำโบเขาสิปแปลงหน,นตอนนี้เขาหอดเก็บปลาท่าผยังเข้าไปย่างกุนหมูปากั้ง คดตอนเี้เากัมาชิฮอตดีเลยเนาะเดี๋ยวเขาพาทุกคนเบืงต่อถึเหยื่อเนาะเผาเผาเหอเพราะว่าฟังนั้นแห้งไรแล้วครว่าเนาะ บอันนี้ขาฟังนั้นแห้งสีร้ายกันฟังนี่ถือขนาดฟังนี่บโบมาร์ถือกได้ผเนี่ยสอถือกัน ตาตวาตวา่าโ้แน,นเอ,อโอเ้โอเบิองกระทางนี้ต่ออีก อู๋อริศพิศเส้าอู๋สองสี่หาห้องข้นสองสือสี่หา้ากหก Mm-hmm. บิลป่าเอาใส่งั้นโลดไปอีกอีเวนต์เฮาเฮ็ดลุ่มเนาะทุกคนเนาะให้ปลามันอดมาจากนาติสงว่าลุมนี่เฮ็ดว่าัดเปิ้นตรงมาก่อนก็ได้เอาผแยงเฮ็ดเฮาสิขอจบคลิปเพียงํานี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกําลังใจเฮาเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ คลิปนี้ก็นมนมียังร้ายว่ายามดีไหลป่าน้อยนึ่งอขอขอบใจทุกคนที่